สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสู่คน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเค็มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับผมเอ่อเพิ่นจะเปิดจากตัวจากโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำ ชื่อนะครับผม
จ้าซื้อบอดจ้าอันฟาร์มควายแม่บุญร่วมจ้า
ครับซื้อบอดเนาะ
จ้า แม่นจ้า
เมื่อนี้เขาเสียมาเปิดราคาควายจากตัวครับผม
มื้อนี่ เปิดนี่ละจ้าแม่นี่กับอีโคมแม่หนึง
เปิดแม่หนึ่งกับหนึ่งโคมเนาะ
แม่นจ้า
ครับอันนี้
อันนี้แม่ท้อง
อืมเพิ่นแม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับผม
ซื้อแม่หมูจ้า
ซื้อแม่หมูเราก่อเพิ่นมาจากทางใดครับ
แม่นจ้า ก็เป็นควายสายบ้านๆเฮานี่แหละจ้าแต่ว่าเพิ่นผสมมาดี
ครับ
จ้า
อ๋อเพิ่นผสมกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับผม
ครับเก้าเจริญจ้าผสมเก้าเจริญไว้
เก้าเจริญมีใบมีหลอดเนาะ
แม่นจ้ามีใบมีหลอดครบเลยจ้ะล่ะ
เอาไม้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผม
มามานั่งมานั่งมาสินั่งมาสิ
ครับ เนี่ย
จ้าจ้า
ครับนี่ ผสมกับเก้าเจริญเนาะครับเนาะ ลำตัวสวยใหญ่ดีครับผม ครับ บิ๊กไอฟาร์มนะครับผมควายไทยนะครับ มาเบิ่งด้านหลังนะครับเบิ่งใบเบิ่งหลอดนะครับผม นี่หลอดนะครับผมนี่ก็ ผสมวันที่ เอ่อสิบเจ็ดเดือนสี่หกสี่เนาะครับกำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่สิบเจ็ดเดือนสามหกห้าเนาะครับอ่า เพิ่นก็ได้แล้วประมาณแปดเดือนแล้วนะครับเนาะแปดเดือนใกล้แล้วครับใกล้สิได้กินน่องแล้วนะครับผมอ่าใครสนใจอยากได้แม่พันธุ์งามๆสวยๆนะครับ ลำโตงามนะครับอ่างใหญ่ดีนะครับเพิ่นสูงหลายปานใดครับผมนี่
สูงร้อยสามสิบสี่จ้ะ
ร้อยสามสิบสี่ประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมนี่ครับลำโตงามนะครับอัตลักษณ์ดีนะครับเอาทั้งหัวมาพี่นะครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำซัดคือหยังนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อตาแต้มแจ่มจัดสัดเนาะครับเนาะครับเบิ่งเขาเปิดดีนะครับเขาสวยเขางามนะครับอ่าจับข้อไว้นะครับผม ครับยกขึ้นเลยครับผมครับ
อ่าสู้เพิ่นเบิ่งสู้เพิ่นเบิ่ง
ครับเบิ่ง ตาแต้มนะครับ
อืม
ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเออบักเผาใหญ่นะครับ เล็บม่นเล็บงามนะครับสวยนะครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับผม อ่างามๆเลยครับ อ่าสวยลำตัวดีนะครับลูกในท้องเพิ่นลูกที่ใดแล้วครับผม
ลูกแรกจ้าในท้องก็ได้
ลูกแรกเนาะครับเนาะ
โอ้ยอนาคตนี่ยังสูงไปหนาอีกหลายแล้วจ้านี่
ครับ ครับผม ครับ อ่าจุดเด่นเพิ่นมักหม่องใดเนี่ยครับผม
ถ่ายนี่โอ้ยถ่ายไงอยู่ปานกระด้งเลยล่ะจ้าสิเอาย่างย่างเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งถ่าย
ครับอ๋อท้าย เป็นท้ายบักนาวตัดเนาะครับเนาะนมสีเต้างามๆเลยครับผม
ตา ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ก็มากคือกันละจ้านี่
ครับผม
สัตว์ก็หมูในคอกพุ่นละจ้าตัวนี้ก็ได้
ค่ะเขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
เปิดไว้สิบสามกับห้าพันจ้ะ
สิบสามกับ แสนสาม
แสนสามกับห้าพันจ้ะ
อ๋อแสนสามหมื่นห้าพันเนาะ
แมนจ้ะ
แสนสามหมื่นห้าพันบาทเนาะครับต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แมนจ้ะราคาต่อรองได้จ้ะมาเว้านัวหัวมวนมาต่อนำกันจ้ะ
ต่อรองได้เนาะครับ ครับผม
ต่อได้เบิดมือพุ่นละจ้ะนี่ก็ได้
ครับสนใจก็ติดต่อ
บอสจ้ะ
อ่าสนใจพี่น้องเขาสนใจแม่พันธุ์อ่างามๆเนาะครับอ่าผสมกับ อ่า เก้าเจริญเนาะครับในท้องได้แปดเดือนแล้วนะครับ
เหลือแต่ทากินน่องพี่ละจ้ะนี่ก็ได้
ในได้แปดเดือนแล้วนะครับผมอัตลักษณ์ดีหน้าตาดีนะครับสวยนะครับแม่นี่อ้างดีเนาะครับทรงลูกดีเนาะ
จ้ะ
ครับผมงามๆเลยครับนี่สนใจก็มา
ลูกแรกก็ทาเบิ่งลูกเพิ่นคือกันละจ้ะนี่ก็ได้
ครับ เปิดอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้เนาะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามาเนาะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
ศูนย์หกสองจ้ะ
ศูนย์หกสอง
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หกหกหนึ่งหนึ่งจ้ะ
หกหกหนึ่งหนึ่งเนาะ
จ้ะ
กับ
หรือผู้ใดสะดวกมาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกก็ได้จ้ะ
ครับมาชมเบิ่งตัวจริงเนาะ
แม่นจ้ะมาเบิ่งตัวจริงมาเว้านัวหัวม่วนนำกันอยู่คอกพี่ละจ้ะ
อ่าใน ครับในวิดีโอบ่งามกับมาเบิ่งตัวจริงมาชมมาเบิ่งเอาเนาะ
จ้ะ โอ้ยตัวจริงนี่สะอ่อนคักคือหยังล่ะจ้ะนี่
ครับผม
หัวตาลูกแรกท้องนี่โอ้ยโยดคือหยังพี่ละจ้ะ
ครับ ครับผม
เหลือแต่ทากินน่องอ่างไงอ่างเง่าดีคือหยังนี่ละจ้ะ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำวงเขาเปิดงามดีคือหยังนี่จ้ะ
ครับผม
เล็บม่นนี่โอ้ยฮอดกับบ่มีหม่องตีพุ่นละจ้านี่ก็ได้
ครับ ครับ
คันบ่ว่าจำเป็นใส่เงินกับบ่บ่อยาก <laughs> กับบ่ทันอยากขายปานใดหรอกจ้าคันว่าบ่จำเป็นใส่เงินน่ะนะ
ครับผม
งามคักงามกูมูในคอกพุ่นละจ้าตัวนี้ก็ได้
ครับ ครับงามเนาะครับแม่นี่เนาะครับอัตลักษณ์ดี
จ้าโอ้ยหูหูเสื่องๆพุ่นละจ้านี่
ครับ มีรถรับส่งอีกบ่ครับผมนี่
แม่นจ้ามีรถมีรถจ้า
มีรถรับส่งเนาะครับเนาะ
แม่นจ้าบ่ต้องคิดยากเรื่องรถจ้า
เรื่องรับส่งเนาะ
ค่ารถก็บ่ได้บวกเพิ่มดอกจ้าเพิ่นคิดมาซ้ำใดก็บอกซ้ำนั่นล่ะจ้า
ครับผม
รถเฮาก็มีส่งให้บ่ต้องคิดยากหารถจ้าเดี๋ยวหาให้พร้อมเลยก็ได้
ค่ะ ครับ ประกันท้องเนาะ
แม่นจ้า
ประกันท้องอีกเนาะครับผม
แม่นจ้าโอ้ยเหลือแต่หากินน้องพุ่นละจ้า
ประกัน ครับผม
ซื้อไปจังน้อยตกปอมานี่ก็มีแต่กำไรพุ่นละจ้านี่
ครับ ครับ
ซื้อตัวนี้ไปบ่มีขาดทุนบ่มีเสียใจดอกจ้าเลี้ยงความงามเพิ่นที่หนึ่งในคอกพุ่นละจ้านี่
ครับ ครับผม
คันว่าผู้ใดอยากได้ควายงามเนาะจ้าแวะเขามาเบิ่งนำกันแวะเขามาเล่นนำกันจ้า
ฟาร์มได้ก่อนครับ
แม่จ้าฟาร์มแม่บุญร่วมฟาร์มควายงามพี่ละจ้า
ครับ ครับตัวต่อไปเลยครับผม
ไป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 
เอ่อ ครับมาชมเอ่อโคมที่สองนะครับอ่าชมแม่แรกไปแล้วนะครับโคมที่สองนี่แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับผม
แม่ท้องจ้าผู้ใดมาโค้มแม่ลูกนี่ต้องตัวนี้เลยจ้านี่
ครับผมแม่ท้องนี่เราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับ
เราก่อเพิ่นเพิ่นอุ้ยเพิ่นซื้อมาเพิ่นก็ว่าสายอันสายลุงเพชรแม่จ้าก็บ่รู้นำเพิ่นดอกจ้าเพิ่นว่ามาจังซั่นเนาะ
แม่เพิ่นมันบ่สายลุงเพชรเนาะ
แม่นจ้า
สายเลือดลุงเพชรเนาะครับเนาะ
แม่นจ้า
ครับผม
มาแต่ทางพุ่น
เอ่อสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
ท้องว่างจ้าโอ้
ท้องว่างเนาะ
ยอ้วนมีเรื่องผู้ใดก็เห็นแต่ว่าท้อง
ครับ ลูกเพิ่นออกมาแล้วเนาะเพิ่นมีลูกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
แม่นจ้ะ ลูกเทิกจ้ะ
ลูกเถิกเนาะครับ
ลูกตัวผู้
ครับอ่าความ
ลูกชายบักบิ๊กเบิร์ดพุ่นละจ้ะนี่
อ๋อลูกชายบิ๊กเบิร์ดมีใบมีหลอดเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเดี๋ยวค่อยชมลูกเพิ่นเนาะครับอ่าถามแม่เพิ่นก่อนนะครับผม
จ้ะ
อ่าเพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่เพิ่น
แม่สูงร้อยสามสิบสองจ้ะ
ร้อยสามสิบสองเนาะ
แม่นจ้ะ
ประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนเนาะ
แม่นจ้ะบ่มีหม่องตำหนิ
ครับ บ่มีหม่องตำนี้เนาะครับเดี๋ยวมาชมลูกเพิ่นเนาะครับมามีใบมีหลอดเนาะครับมาเบิ่งเนาะครับผม ครับมาชมเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับเป็นลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ผสมกับ บิ๊กเบิร์ดเนาะครับบิ๊กเบิร์ดเนาะครับมี สุวรรณ ใจแสวงฟาร์มเนาะครับผมครับลำตัวสวยนะครับลูกเพิ่นเนาะครับเบิ่งเพิ่นคอดเนาะครับ
ลูกขายาวสูงคือหยังดีจ้ะ
เบิ่งคอดมีหลอดเนาะครับผมตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดหกสี่เนาะครับอีกสี่มื้อก็ได้เดือนเนาะครับผมครับลูกเพิ่นงามๆได้ครับนี่ครับเป็นลูกบิ๊ก บิ๊กเบิร์ดเนาะครับผมนะครับงามๆได้ครับลำตัวสวยเนาะครับเป็นตัวผู้เนาะ ครับผมเป็นตัวผู้หัวนะครับหัวสวยนะครับทรงลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเป็นลูกที่ใดแล้วครับลูก
ลูกสองจ้ะ
ลูกที่สองเนาะครับเนาะ ครับผมนี่เป็นลูกที่สองนะครับเป็นตัวผู้ พี่น้องเขาเห็นแล้วสนใจอยากได้ พ่อพันธุ์บิ๊กเบิร์ดเนาะครับ แม่ก็สวยๆงามๆอ่างใหญ่ดีเนาะครับ ติดต่อบอดเข้ามาเนาะครับแม่นี่งามๆได้อัตลักษณ์ดีเนาะครับผมครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าจ้ะ
เจ็ดสิบเก้าเนาะครับต่อรองได้เนาะ
แม่นจ้ะต่อรองได้แม่ลูกบ่ฮอดแสนจ้ะ
ต่อ ครับแม่ลูกบ่หอ
จักสิไปหาทางใดล่ะจ้ะแม่ลูกบ่ฮอดแสนปานนี้ก็ได้
ครับ ครับ อ่า
ใบหลอดก็มี
ครับผมมีใบมีหลอดนะครับผมเห็นแล้วเบื้องบั้นท้ายเนาะครับเบื้องบั้นท้ายเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ชมเบื้องรอบโตเนาะครับ
ท้ายใหญ่เลี้ยงลูกดีน้ำนมดีคือหยังสิล่ะจ้ะ
ครับน้ำนมดีเนาะครับนมซีเต้าลำโตงามนะครับผม เห็นแล้วสนใจจะเอาไปเปลี่ยนแม่พันธุ์แม่บอกเข้ากับติดต่อเข้ามาเนาะครับ สวยๆงามๆเลยครับแม่นี่อ่างใหญ่อ่างลึกดีเนาะครับลำโตงามนะครับสวยเนาะเขาเป็นเขาขั้นซ้อนเนาะครับ ตาแต้มบ่งามๆเลยครับเปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
แม่นจ้ะต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้ต่อรองได้เนาะครับผม
ผู้ใดมักก็มาต่อรองก็มาเว้าโน้หัวม่วนกันอยู่คอกพี่ละจ้ะผู้ใดมักนำกัน
อ่า ครับผู้ใดมักสายบิ๊กเบิร์ดเนาะ
แม่นจ้ะ
บิ๊กเบิร์ดอ่า
ลูกชายบิ๊กเบิร์ด
ใจ ครับมาชมตัวที่สามเนาะครับเนาะเป็นควายผู้เนาะครับผมอ่า
ควายเถิกอนาคตพ่อพันธุ์พุ่นละจ้ะนี่
อ๋อเรา เพิ่นมีซื้อบ่ครับ
ซื้อบักสามจ้ะนี่
ซื้อบักสามเราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับผม
เราก่อเพิ่นเพิ่นว่ามาสายทางเพชรอุดรแม่จ้ะกับเพิ่นว่าตั้งสั่นแม่จ้ะ
อ๋อ
แม่เพิ่นน่ะนะ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรเนาะ
แม่นจ้าผสมนี่ลูกเก้าเจริญ
อ๋อตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญเนาะ
แม่นจ้าเมียสายเพชรอุดรลูกเก้าเจริญ
ครับมีใบมีหลอดเนาะครับผม
แม่นจ้าลูกเก้าเจริญมีใบมีหลอด
เดี๋ยวเอาใบหลอดๆมาให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับผม ครับนะครับมาเบิ่งนะครับอ่าเป็นลูกเก้าเจริญเนาะครับพอพันธุ์ตัวนี้นะครับอ่าใครสนใจพอพันธุ์อ่าลูกเก้าเจริญเนาะครับอ่าควายผู้น้อยนะครับกำลังงามนะครับ เบิ่งเพิ่นผสมหลอดเนาะครับผมอ่ากำหนดเพิ่นคลอดวันที่สิบสองเดือนสี่หกสี่เนาะครับอ่ารวมได้แล้วก็เป็นแปดเดือนแล้วนะครับผมอ่าควายผู้น้อยตัวนี้ใครสนใจจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะครับลูกเก้าเจริญเนาะครับผม
เป็นพอพันธุ์พอคอกไว้จับสัตว์อยู่คอก
งามๆนะครับ ครับ
อนาคตดีพุ่นละจ้านี่
อนาคตงามเนาะ
บ่ทันฮอดปีสูงร้อยเศร้า
ครับ ครับมีขวัญเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ
แม่นจ้ะ
อ่าขวัญเด่นชัดเลยครับลำตัวสวยนะครับอ่าควายผู้น้อยตัวนี้ครับผมอ่าความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
สูงร้อยเศร้าจ้ะ
ร้อยเศร้าเนาะครับผมครับงามๆเลยครับเขาเปิดดีเนาะครับ
แม่นจ้ะโค่นเขาใหญ่เขาเปิดดี
อ่า ครับผมอ่าลำตัวอ่าเหลียงเนาะครับผมลำตัวขนสีทองงามควายผู้ตัวนี้ครับอัตลักษณ์ดีเนาะครับอ่าขาใหญ่แข้งขาดีเนาะครับหมุนจักบาทนี่ครับ
เออพี่บักหลังพี่ยางมายางมาเออ
ครับเบิ่งบั้นท้ายเนาะครับ เบิ่งนะครับผมครับเบิ่งทั้งท้ายเนาะครับโค่นหางใหญ่ดีโค่นหางงามนะครับพ่วงหางงามนะครับอ่าลำตัวสวยนะครับจะเอาไปเป็นพอพันธุ์อ่าประจำข้อเข้าเนาะครับลูกไส้เก่าเจริญเนาะครับแปดเดือนเนาะ
จ้าอายุแปดเดือนบ่ทันฮอดปีสูงฮอดร้อยเศร้าแล้วล่ะจ้ะนี่
ได้แปด ครับอายุแปดเดือนเนาะครับ
แม่จ้าฮู้ฮู้เสื่องเสื่องจับได้ถูได้จ้า
ความสูงเพิ่น เบิ่ง ครับถ้ายกเธอเลอได้ครับผมอาจจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ติดต่ออ่า
จับได้ลูบได้ บอดจ้ะจ้ะ
บอดเข้ามาเนาะบอดเข้ามาเนาะครับอยากมาเบิงมาชมตัวจริงอยู่ในคอกเข้าอยู่หน้าคอกเลยครับเปิดมื้อนี้อยู่แสงแดดจ้าๆให้พี่น้องเฮาเบิงชัดเบิงงามๆเลยครับผมเฮาเปิดหลายปานใดครับราคาตัวนี้
เปิดไว้เศร้าเก่าจ้ะ
เศร้าเก้าเนาะครับเนาะ
แมนจ้ะ
เศร้าเก้านี่เท่าใดก็สองมื้อ
สองหมื่นเก้าจ้ะ
สองหมื่นเก้าพัน
แมนจ้ะราคาต่อรองได้
สองหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับเนาะเอ่อสองหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับผมครับสวยๆงามๆเลยครับอ่า
จ้ะ จ้าสิไปหาไซบัดนี้จ้ะ
ครับผม
ราคาถูกสุดในอุดรแล้วล่ะจ้ะนี่
ครับผม ครับ
งามป่านนี้ราคาซ้ำเนี่ย
ครับราคาพ่อฟังนะครับจะเป็นพอพันธุ์กับติดต่อ
แมนจ้ะ
อ่าบอดเข้ามาเนาะครับผมอ่า
ราคาควายแหงแพงซ้ำนี่มันพอซื้อจ้ะ
ครับผมครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาไปเป็นพอพันธุ์เนาะครับเนาะ
ควายแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบลูกใต้เก่าจะเลื่อนใบหลอดครบพุละจ้านี่
ครับผม
โคนเขาใหญ่หน้าตารอคือยังนี่ละจ้ะ
ครับ
ข้อสองอ่องถุงเท้านี่ขาวดีคือยังพุละจ้ะ
ครับ
กินเก่งกินเสื่องเล็กน้อยอู้หูคือยังพี่จ้ะ
ครับผม
เอาโน้หัวมวนกันอยู่คอกพี่ละจ้ะมีหลายตัว
ครับ ครับก็ อ่าอ่าบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับผม
จ้า เบอร์โทรนะจ้ะศูนย์หกสองสามสองเก้าหกหกหนึ่งหนึ่งจ้ะ
ศู ครับติดต่อ
ผู้ใดไปทางไหนมาบ่ถือกอยากมาแว่มาเล่นน้ำกันบ้านหนองน้ำเค็มเนาะจ้ะ
บ้านหนองน้ำเข้มเนาะ
จ้ะถามหาบ้านยายจ้อยจ้ะ
ครับผม
จ้ะผู้ใดมาบ้านทางบ้านหนองน้ำเค็มเนาะจ้ะแว่มาเล่นน้ำเล่า
ครับ ครับผม
แล้วก็มีคุ้ยเนาะจ้ะนี่มาเบิ้งมาแย่งน้ำกันจ้ะคุ้ยงามๆ
ครับผม ครับผม
คุ้ยงามๆราคาถูกๆพอฟัง
ครับ
ผู้ใดแว่มาทางบ้านหนองน้ำเค็มก็โทรมาจ้ะ
ครับ
ไปจังไดมาบ่ฮอดมาบ่ถือกก็โทรมาจ้ะเดี๋ยวสิไปหาดไปส่งกันดอก
ครับ
คันว่าเอานี่ค่าเรื่องรถเรื่องลากก็บ่เป็นปัญหาจ้าเฮามีรถประจำคอก
ครับ ครับ
จ้าค่ารถค่าเรือก็คิดตามจริงจ้าบ่มีบวกเพิ่มค่ารถค่าเรือก็ได้
ครับ
ค่ารถค่าเรือก็ถือควายก็งามใบหลอดก็มี
ครับ
แข้งขาเพิ่นนี่ใหญ่สูงดีคือหยังพุ่นละจ้า
ครับ
หน้าหวานปานว่าตัวแม่
บ่ บ่มีตำหนิเนาะ
แม่นจ้าบ่มีหม่องตีพุ่นละจ้านี่
ครับ ครับ ครับ
อายุแปดเดือนสูงร้อยเศร้า
ครับผม
ความงามโพ้นเขานี่อุ้ยเปิดเขาใหญ่อนาคตดีๆคือหยังนี่ละจ้านี่
ครับ เขาเป็นเขาแก้วเนาะ
แม่นจ้า
ครับงามๆเลยครับ
โพ้นเขาใหญ่เขาเปิดหน้าตาดีควายหูหูบ่ดื้อบ่มึนควายผูกก็ได้บ่หูบ่มึน
อย่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์กับ ครับ
บ่มึนจ้านี่
ครับ
หูดีคือหยังนี่ละจ้า
ครับ
จ้า
ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ